สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายพร้อมพงศ์นพฤทธิ์เปิดเผยถึงกรณีพรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติไม่รับหลักการร่างงบปี 68 วาระแรก โดยอ้างเหตุรัฐบาลเบียดบังงบดันดิจิตอลวอลเล็ตเกินไปแถมขู่ร้องศาลระงับไม่ให้โครงการแจกเงินดิจิตอลให้ประชาชน นายพร้อมพงศ์บอกว่าเป็นการค้านแบบไม่มีสติเหมือนไม่อยากให้ประเทศเจริญทั้งที่ตามระบอบประชาธิปไตยเสียงประชาชนเป็นใหญ่วันนี้เมื่อเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลก็สมควรที่จะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนวันนี้เศรษฐกิจกำลังแย่หุ้นตกเพราะพิษการเมืองประชาชนลำบากยากจนเป็นหนี้ไม่มีรายได้ไม่มีเงินในการดำรงชีพขาดสภาพคล่องขาดเงินสดหมุนเวียนในระบบภาคธุรกิจได้รับผลกระทบรุนแรงโรงงานทยอยปิดตัวไปเยอะคนต้องตกงานครอบครัวต้องลำบากยากจน รัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไวอัดฉีดตรงให้กับประชาชนเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกันทั่วประเทศเติมเงินในระบบโดยเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้ประชาชนโดยตรง คนละ 10,000 บาท 50 ล้านคนถ้าโครงการสำเร็จจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ประชาชนมีเงินกำลังซื้อจำนวนมหาศาลจะกลับมา นายพร้อมพงศ์บอกว่ารัฐบาลเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คิดจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนแต่วันนี้ก้าวไกลค้านสุดขั้วค้านแบบขวางโลกน่าจะเป็นเพราะกลัวรัฐบาลเพื่อไทยจะเป็นแกนนำได้ผลงานได้คะแนนโดยไม่สนความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนก้าวไกลอ้างการเมืองใหม่รับฟังเสียงประชาชนก็ควรให้ประชาชนตัดสินโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตดีไม่ดีอีก3ปีประชาชนจะให้คำตอบผ่านการเลือกตั้ง ถ้าดิจิตอลวอลเล็ตไม่สามารถเกิดขึ้นได้ประชาชนต้องจดจำว่าพรรคไหนบ้างมีส่วนค้านการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังลำบากยากจนสมัยหน้าควรพิจารณาลงโทษให้เป็นฝ่ายค้านตลอดไป